สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวคือถนนรอยัลไมล์ กรุงเอดินบะระประเทศสกอตแลนด์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนรอยัลไมล์ซึ่งเป็นถนนย่านเมืองเก่ากรุงเอดินบะระ ถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นหลักอยู่ใจกลางเมืองเก่า ทอดยาวจากฝั่งตะวันตกไปยังฝั่งตะวันออก โดยหัวถนนอยู่ฝั่งตะวันตก ซึ่งเป็นที่ตั้งของปราสาทเอดินบะระ และท้ายถนนอยู่ฝั่งตะวันออกใกล้กับพระราชวังโฮลีรูด สาเหตุที่ถนนสายนี้ได้ชื่อว่าถนนรอยัลไมล์เกิดจากการที่สมัยก่อนเป็นเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินของกษัตริย์และราชวงศ์สกอตแลนด์เมื่อประมาณ 500 ปีก่อน และถนนเส้นนี้มีความยาวประมาณ 1.8 กิโลเมตร จึงเรียกถนนเส้นนี้ว่าถนนรอยัลไมล์ เราจะสังเกตนะครับว่าถนนเส้นนี้มีนักท่องเที่ยวเดินทางมากมาย เพราะมีความสวยงามจากสถาปัตยกรรมของอาคารเก่าแก่ที่เรียงรายอยู่สองข้างทาง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของถนนเส้นนี้ และอีกทั้งยังเป็นเส้นประวัติศาสตร์ของเมืองเอดินบะระอีกด้วย หากเราเดินทางมาที่ประเทศสกอตแลนด์ หรือมาเที่ยวประเทศกรุงเอดินบะระ สิ่งที่พลาดไม่ได้คือถนนรอยัลไมล์นะครับ เพราะเป็นสิ่งที่แสดงเอกลักษณ์ของประเทศสกอตแลนด์ได้เป็นอย่างดีครับ